ดูดีค่ะโอ้ยมันก็แดดจ้าเถอะ มีเป็นคนเพิ่นอยากเห็นตอนเก็บผัก เห็นตั้งแต่ยามกินเพิ่นว่า บ่เห็นยามเก็บ นี่เด้อค่ะงามๆนี่ค่ะ มาเก็บเนี่ย เก็บไปกินกันเนาะค่ะ เก็บสดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นว่าเก็บเวลาเก็บให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า นี่เฮามาเก็บเนาะค่ะเนาะ เก็บเวลานี่เนาะเฮามาเก็บไปกินเด้อค่ะนี่ ผักงามๆเนี่ย ผักสวยๆ นี่ ค่ะ ผักสวยๆมันแดดมันคือสิบ่เห็นเนาะค่ะเพราะว่ามันแดด มันแดดแน่มื้อนี้มันแดด ผักที่สวยนะคะ เก็บผักไปกินเด้อเพิ่นว่าอยากเบิ่งตอนเก็บไปกินเก็บเพิ่นว่า อยากเบิ่งเห็นตอนเก็บเพิ่นว่าเห็นแต่ตอนกินเพิ่นว่า แม่นก็มาเก็บให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะ โอ้ยตัวนี้คือเฮอันนี้แท้งามแท้ เห็นแต่ตอนกินเพิ่นนะอยากเห็นตอนเก็บเพิ่นว่า แพงก็เลยเอามาให้เบิ่งแต่มันแดดเด้อค่ะมันแดดมันคือสิบ่เห็นหรอกคือค่ะ มันคือสิบ่ค่อยเห็นเนาะค่ะเพราะว่ามันแดดแห้งมันแดดจ้าแสงมันส่อง เอาเก็บไปพอดีกินหมดเนาะค่ะเนาะ เอาไปพอดีกินหมด คันมีผัก สดๆนี่ สดๆแม่แพงกินกับหยังก็ได้ พอดีมีแจ่วปลาร้ากินกับแจ่วปลาร้ากินแงงแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ฉีดยาเด้อค่ะผักนี่บ่มียาค่ะ ปลอดสารนะคะ ค่ะ พอเนาะค่ะเอาไปพอดีกินหมด ไปพอดีกินหมดเนาะค่ะเนาะ ทั้งหนึ่งแบบ เอ้ยกินลำบากขึ้นเนาะมาเด้อค่ะมากินข้าววันเนี่ย พักเก็บมาไปเก็บมาหันค่ะ ไปเก็บมาหันค่ะมากินข้าวเด้อค่ะแจ่ว แจ่วของเก่าแจ่วที่ตำเมื่อวานเด้อค่ะมาเด้อกินข้าวเที่ยง นี่ผักเก็บบางหัน เพิ่งมาเก็บผักให้เบิ่งแหน่เห็นแต่เวลากินบ่เห็นเวลาเก็บ แล้วก็จะเห็นบ่นอกคลิปอ่ะ เห็นแต่เวลากินใช่ไหม อยากเบิ่งเวลาเก็บอ่ะนะ อันนี้ก็เป็นไข่เนาะค่ะเนี่ยไข่ทอด บอกก่อน ข้าวสวยด้วยค่ะเนี่ยข้าวสวย ข้าวหุงเนาะ มันมาปั่นจ้ะ ปั่นได้คือข้าวเหนียว วันนี้ข้าวเที่ยง วันที่4ค่ะ ไข่ มันก็เวลาเก็บไปนะเวลากิน บ่เห็นเวลาเก็บ เราเก็บไปเบิ่งแน่พะนะ ไข่ แม่งกินคู่มือก็ได้ มันจะมีผักสดๆนะ มีผักสดๆกินได้คู่มือค่ะ ปลอดสารนะคะกินยังได้ก็ได้ผัก อาปาก อืม ขึ้นข้างก็ใช้มาม่า อืม อาปาก บ่อ่ะอ่ะเอง อืม อาปาก อ่า ค่ะ อืมงามนะ อืม อืม แบบ เข้ากันดีปะยัง ผัดไทยก๋วยเตี๋ยวบ้อง อะไรมันเคยกินไปกินลองบังเด้อ ทอดไทยกับเจียวบองเขากันดีปะนะ ก็ผักสดๆ ยังไม่เคยกินไปกินได้เลย กินแล้วจะติดใจกับเจียวบอง อืม อืม คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่สักคนเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะเพราะมีแห้งมีกำลังใจให้คลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ